เอาละครับหลังจาก เรื่องราวตำนานวันหวานของ Royal Sprite และบันเทิงในวันอังคารนะครับ วันนี้รายการของเราได้สัญญากับคุณผู้ชมไว้ว่าจะนำ ผู้เชี่ยวชาญด้านปรับโครงสร้างร่างกายมาพบกับคุณผู้ชม และรายการคลับวัยเก๋าขอต้อนรับคุณเพ็ญพิชากรแสนคำผู้อำนวยการสถาบันปรับโครงสร้างร่างกายอริยะสาขา Life Center สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยเมื่อวานนี้ดูในสกู๊ปที่เขาไปถ่ายทำมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
เก่งมากเลยอ่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
และชอบที่บอกว่าต้องเขมวท้องอ่ะเขมวแล้วมันจะทำให้เกิดอะไรขึ้นนะครับ
ค่ะ อ๋อเขม่าท้องเป็นการทรงท่าให้อยู่ในท่าที่ถูกต้องได้ดีขึ้นสังเกตเวลาเราเขม่าท้องตัวเราจะยืดตรงโดยอัตโนมัติค่ะใช่ไหมคะ
อ๋อ อ่ะ เอาเป็นเองเลยนะฮะเอากล้ามเนื้อมันจะเป็นตัวพยุงกระดูก
อา ใช่
ให้ดีขึ้น
ใช่ค่ะ
แล้ว
ถูกต้อง
คำแนะนำที่ดีอีกท่านหนึ่งอีกที่หนึ่งก็คือที่บอกว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยปัจจุบันเนี่ยจะทำอะไรที่คล้ายๆกันเหมือนกันก็คือแม้ว่าจะนั่งอยู่ด้วยกันหลายคนในห้องอยู่ในที่ที่ห้องประชุมหรือแม้กระทั่งห้องอะไรนะครับทานกาแฟด้วยกันทานห้องนั่งเล่นนั่งคุยกันนะฮะแต่ก็
ค่ะ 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 นั่งก้ม <laughs> ตัวใครตัวมัน
เอ๊ะเป็นนะครับมันจะเกิดอะไรขึ้นฮะ
ค่ะ ก็ดูอย่างท่าเลยนะคะ โดยปกติแล้วเวลาที่เรานั่งแบบนี้เราก็จะใช้เวลานานเนาะในการเล่นถูกไหมคะ มันก็จะทำให้คอเราก้มไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็กล้ามเนื้อเกิดความไม่สมดุลกันค่ะ กล้ามเนื้อด้านหน้าก็จะ <laughs> งุ้มลงเรื่อยๆค่ะ
อ๋อหลังมันก็โกงสิ
ใช่โก่งลงเรื่อยๆ แล้วอย่าลืมว่ากล้ามเนื้อเนี่ยเป็นทางผ่านของหลอดเลือดค่ะ
ครับ กล้ามเนื้อเป็นทางผ่านของหลอดเลือดดังนั้น่ถ้าเราปล่อยให้ตัวเรางอกองงอ
อา ใช
เองมา
ค่ะ
มันก็เลยรูปทรงเปลี่ยนแปลง
ก็ ใช่ มีผลทำให้หลอดเลือดของเราอะถูกบีบรัดไว้จากที่กล้ามเนื้อมันเกร็งมากกว่าปกติ ค่ะ
นี่เป็นสิ่งที่มองไม่เห็นแต่ถ้าจินตนาการจะเห็นเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
ว่าร่างกายปกติของเราที่รูปทรงแบบนี้
อือฮึ ค่ะ
หลอดอะไรต่างๆเลือดต่างๆมันจะไปเลี้ยงตามปกติตามที่เขาออกแบบไว้แต่ถ้าเราไป
ใช่ ค่ะ อืม
มันก็เลยเปลี่ยนไป
ใช่ค่ะ
ซึ่งอาจเป็นผลทำให้
เราหน้ามืดเออเราจะหน้ามืดหรือว่ามีอาการที่วิงเวียนนะคะแล้วก็เหมือนถ้าเราอยู่ในท่านานๆมันก็เหมือนหลอดเลือดถูกบีบไว้ตลอดเวลาแล้วหลอดเลือดจากคอไปเลี้ยงสมองนี่ก็คือผ่านตรงช่วงคอของเราพอดีเวลาที่หลอดเลือดตรงนี้ถูกบีบรัดไว้ก็เหมือนเลือดไปเลี้ยงสมองได้น้อยลงอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ ผมรู้สึกเลยครับเวลาที่ผมผูกไท
ค่ะ
แต่งตัวหล่อผูกไทหรือทักซิโด้นะฮะ
อือฮึ ค่ะ
แล้วผมรู้สึกว่าชีวิตมันลำบาก
แน่นเกินไป
มันทำอะไรยากนะฮะแล้วหลังจากนั้นมันจะเริ่มมีมึนๆหน่อย
<laughs> ค่ะ ใช่
ตึงๆเพราะว่ามันถูกกดทับหรืออะไรต่างๆแล้วบางทีเราไปเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยเราก็จะมีกล้องเรามีเป้
ค่ะสะพายไว้
มันก็จะแบบดึง
ใช่ยิ่งรั้งไปใหญ่
ต่างๆแล้วยิ่งแฟนให้ถือของเยอะอีกโอ้โห
เออ
มันรู้สึกชีวิตเครียดมากเลยแต่มันจะไม่เครียดเท่าไหร่ถ้าไม่ต้องจ่ายตังค์นะ
ค่ะ อันนั้นเครียดยิ่งกว่า
โอ้โหนี่เครียดยิ่งกว่าจ่ายตังค์
เป็นปัจจัยหลัก
โอ้โหนี่
ค่ะ
สรุปแล้วทุกเรื่องเป็นผลต่อโครงสร้างร่างกาย
ค่ะ ใช่ค่ะมีผลมาก
วันนี้ถ้าคุยในรายการเนี่ย
อือฮึ
คุณเพ็ญพิชากรเล่าให้ฟังถึงเรื่องสถาบันปรับโครงสร้างร่างกายอริยะ
ค่ะ
ขัดขืนไหมครับ
ไม่ขัดขืนค่ะ
อ๋อ
<laughs> เต็มใจค่ะ
อริยะสาขา Life Center นี่อยู่ที่ไหนครับ
ค่ะอยู่ที่ถนนสาทรค่ะตรงตึกคิวเฮาส์ลุมพินีตรงหัวถนนสาทรพอดี
ครับ โอ้ย
ค่ะ
Q House เลยนะครับเห็นชัดเลย
ใช่ค่ะ หาง่ายค่ะ
ครับแล้วอยู่ชั้นไหนครับ
ค่ะ อยู่ชั้น2ค่ะอยู่ที่ชั้น 2
ครับ แล้วทำอะไรบ้างครับ
ค่ะสถาบันของเราก็จะดูแลเรื่องของโครงสร้างร่างกายเป็นหลักนะคะ
ครับ
ดูเรื่องความสมดุลของระบบกระดูกกล้ามเนื้อนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นปัจจัยหลักที่จะนำไปสู่การมีสุขภาพดีได้อย่างแท้จริงนะคะเพราะว่า
ครับ ถ้าไม่ดูแลจะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับสำหรับคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ก็อาจจะสอบถามว่าเอ๊ะ
ค่ะ
อาการแบบนี้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าฉันไม่ดูแลเรื่องโครงสร้างร่างกายหรือเปล่า
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็เลยมีอาการต่างๆเหล่านี้ขอเชิญให้คุณเพ็ญพิชากรเล่าให้ฟังนะครับถึงอาการเริ่มต้นส่วนเบอร์โทรศัพท์ของเราคุณผู้ชมสามารถโทรศัพท์มาถามโดยตรงเลยนะครับ
ค่ะ
025541774-5 และ SMS ที่ 4642787 ได้ณบัตรนาว
ค่ะ
ได้เลย
ค่ะ
รับนะฮะ
ได้ค่ะ
เชิญครับเล่าให้ฟังหน่อยครับว่ามีบริการอะไรบ้างแล้วก็ถ้าสมมุติว่า
ค่ะ อือฮึ
ไม่ดูแลเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของคุณผู้ชมที่ลืมดูแล
ค่ะ
เช่นอาการยังไงบ้างครับ
ถ้าเป็นเรื่องของอาการนะคะเบื้องต้นเลยสำหรับผู้ที่มีความผิดปกติของเรื่องโครงสร้างร่างกายนะคะถ้าเราเห็นจากภายนอกนะคะเราก็จะเห็นว่า
ครับ ครับ
โครงสร้างหรือร่างกายเราเนี่ยมีความผิดสมดุลไปยกตัวอย่างเช่นคนที่หลังค่อมเยอะๆหรือคนที่มีพุงแอ่นมากๆอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเหล่านี้มันจะทำให้กระดูกสันหลังของเราเนี่ยบิดเบี้ยวไปจากแนวปกติ
ครับ อุ้ย แต่ผมนี่คงไม่แอนมากมั้ง
ค่ะ ไม่ค่ะ <laughs> ยังได้อยู่ค่ะซึ่งโดยปกติแล้วร่างกายของคนเรานี่มีความเสื่อมเป็นธรรมดาใช่ไหมคะคืออายุมากขึ้นกระดูกกระเดี่ยวก็เสื่อมลงเป็นธรรมดาเพียงแต่ว่าถ้าเราได้ดูแลไว้ตั้งแต่ต้นนะคะทำให้เขาสมดุลแล้วก็แข็งแรงอยู่อย่างเงี้ยมันก็จะเหมือนยืดเวลาให้กับความเสื่อมตรงนี้ได้นะคะโดยปกติแล้วถ้าเป็นสมัยก่อนนะคะเราก็จะบอกว่าความเสื่อมของคนเราอะเริ่มมาตอน60-70ละ
ข้าแมวอยู่ อ๋อครับ ครับ ครับ ฮะ
นะคะแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยเราจะเจอว่าความเสื่อมแบบ30กว่า40กว่าก็จะเจอว่ามีเรื่องของหมอนรองกระดูกเสื่อมนะคะมีกระดูกเสื่อมทับเส้นประสาทนะคะ
โอ้ ครับ
อาจจะเป็นเพราะว่า ไลฟ์สไตล์ที่มันเปลี่ยนไปนะคะการใช้เครื่องมือสื่อสารการอยู่ในคอมพิวเตอร์นานๆเหล่านี้
ครับ บางคนชีวิตเนี่ยพอเช้าขึ้นมาพอเข้าที่ทำงานปุ๊บเข้าที่เนี่ย
นะคะ ใช่
มันจะต้องถูกล็อกโดย
<laughs> เออ
โต๊ะทำงาน
3-4 ชั่วโมงเลยนะคะ
แล้วก็เมาส์ ต่างๆซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ดีหน่อยที่สายไม่มีแต่ว่ามันตึงเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ
ตึงเหมือนกันนะแล้วรู้สึกว่าแบบ
ถ้าอยู่นานๆปกติเวลาทำก็จะไม่ค่อยรู้สึกใช่ไหมคะแต่รู้สึกอีกทีหนึ่งคือเลิกงานไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ตาเนี่ยมีความรู้สึกว่าแบบ
อืม
โอ้โหแบบเครียดมากเลย
ต้องจ้องตลอดเวลาใช่ซึ่งการใช้แบบนี้แหละค่ะทำให้ช่วงกล้ามเนื้อคอหรือว่ากล้ามเนื้อตรงบ่าตรงไหล่ของเราเนี่ยเกร็งมากๆอย่างที่บอกว่าหลอดเลือดของเราก็คือเป็นเหมือนท่อที่แทงผ่านเส้นใยกล้ามเนื้อ
อ๋อ อ๋อ
เวลาที่กล้ามเนื้อมีการบีบรัดมากๆมันก็ทำให้จำกัดการไหลเวียนของเลือดไปเลี้ยงสมอง
ครับ
ซึ่งคนกลุ่มนี้ก็จะทำให้มีอาการแบบมึนงงหน้ามืดอย่างเงี้ยค่ะประมาณอย่างนั้น
มึนงง
ค่ะ
หน้ามืด
ใช่
ปวดหัวข้างเดียว
ใช่ สิ่งเหล่านี้ก็คือเป็นผลมาจากที่โครงสร้างเราผิดปกติจากที่ไปจำกัดการไหลเวียนของเลือดบางทีก็ทั้งหลอดเลือดด้วยทั้งเส้นประสาทด้วยเพราะฉะนั้น
อ๋อ เมื่อยหลัง
ใช่เพราะฉะนั้นอาการก็จะเหมือนปวดปวดแล้วก็ปวดร้าวขึ้นศีรษะปวดร้าวขึ้นขมับ ทำให้วิงเวียนหน้ามืด
ตรงต้นคอต่อไหล่อะไรต่างๆมันทำไมมันแข็งแบบมัน
ใช่
ผมไปให้คนที่เขานวดนะฮะ
ค่ะ
ก็เป็นคนแถวบ้านนะฮะเขาบอกว่าเซเอแขเป้เลย
อือฮึ ค่ะ <laughs> ค่ะ
คือเขาพูดไม่ชัดด้วย
ค่ะ <laughs> ค่ะ
เซเอแขเป้เลยเขาบอกโอ้โหมันเมื่อยอ่ะ
โดยปกติแล้วในทางโครงสร้างนี่เขาจะให้หลีกเลี่ยงการกดหรือการไปบิดอะไรตรงบริเวณคอให้หลีกเลี่ยงนิดนึงเพราะว่ามันมีใช่ค่ะมันมีหลอดเลือดมีเส้นประสาทที่ไปเลี้ยงสมองของเราถ้าเกิดความผิดปกติอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยมันแก้ไขได้ค่อนข้างลำบากค่ะ
อันตรายใช่ไหมครับ ครับ วันนี้ถ้าผมได้เจอผู้เชี่ยวชาญด้านปรับโครงสร้างร่างกายผมควรปรับอย่างไร ตัวว่าเมื่อผมไปตัดสูทเนี่ย
อ่า
ผมจะรู้ว่าไหล่ขวาของผมเนี่ย ต่ำกว่าไหล่ซ้าย
ต่ำกว่าปกติอันนี้เป็นทรายอย่างหนึ่งเนาะ
อ๋อเหรอฮะ
ให้รู้ว่าโครงสร้างเราไม่สมดุลแล้ว
ฮะ
เหมือนเวลาเราถ่ายรูปใช่ไหมคะช่างจะบอกว่าเอียงซ้ายเอียงขวานิดนึงอะไรอย่างนี้
ครับ ครับ
ทั้งที่เรารู้สึกว่าเราก็ตรงนะ
อ๋อ
อันนี้คือกระดูกเราบิดใช่ค่ะ
คอเนี่ยเหรอฮะ คอเรานี่บางทีเรานึกว่าเราตรงแล้วแต่บางทีเราเอียงอยู่นิดนึง
ค่ะ อ่า
นี่การเอียงนี่แปลว่าคอเริ่มบิด
เป็นทรายอย่างหนึ่งที่จะบอกว่ามีความผิดปกติของโครงสร้างค่ะ
ครับ ตอนแรกผมนึกว่ามันเท่เพราะเท่แปลว่าเอียง
<laughs> ใช่
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ค่ะ
ชักหน้าห่วงแล้วนะฮะ
อ่าฮะ
หน้าเป็นห่วง
ค่ะ
วันนี้ให้ผู้เชี่ยวชาญคุณเพ็ญพิชากรแสนคำเนี่ยได้เล่าให้ฟังแล้วก็ให้เชิญชวนคุณผู้ชมเลยครับว่าโปรดดูแลโครงสร้างร่างกายให้ดี
ค่ะ ค่ะ
และถ้ามีคำแนะนำดีๆเนี่ย
อืม
คุณเพ็ญพิชากรให้ไปเลยครับและบอกเบอร์โทรศัพท์ไปเลยนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะเบื้องต้นเลยนะคะการที่เราจะมีโครงสร้างที่ดีอย่างที่บอกค่ะระบบโครงสร้างร่างกายมันรวมไปทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นกระดูกเป็นกล้ามเนื้อเป็นเส้นประสาทเป็นเส้นเอ็นต่างๆนะคะซึ่งเหล่านี้เรียกว่าระบบโครงสร้างร่างกายซึ่งระบบนี้เนี่ยถ้าอยู่ในภาวะที่สมดุลมันก็จะส่งเสริมให้
ครับ ครับ
ภูมิต้านทานในร่างกายเราดีนะคะทำให้เราคล่องแคล่วนะคะจนถึงวัยชรานะคะซึ่งบางทีมันเป็นความเสื่อมเป็นธรรมดาแต่ว่าเราทำให้ความเสื่อมเนี่ยไม่รุกเร้าเราจนเกินไปจนทำให้เป็นโรคร้ายๆนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องมาดูแลโครงสร้างร่างกายไว้เบื้องต้นเลยการคีปโครงสร้างร่างกายที่ดีก็คือเนี่ยแหละค่ะการเขมวท้องนิดๆในทุกอิริยาบถนะคะ
ครับ โอ้โห ครับ โอ้
การผลักหัวไหล่ไปข้างหลังเหมือนยืดตัวดึงสะบักนิดๆเหล่านี้ค่ะเพราะว่ากล้ามเนื้อเป็นตัวหลักที่จะส่งให้กระดูกอยู่ในแนวที่ถูกต้อง
ครับ การนั่งต้องนั่งยังไงครับผมเจอเก้าอี้ปุ๊บนี่ผมก็จะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
นั่งแบบว่า บางทีก็ไม่นั่งชิดเข้าไปนะฮะ
เรื่อยๆอ่ะฮะ
ก็แบบว่านั่งไปเลย
เรื่อยๆหน่อย ใช่ซึ่งอันนี้เป็นการนั่งที่ผิดถ้าต้องนั่งนานๆนะคะต่อเนื่องกัน
ฮะก็คือนั่งแล้วมันรู้สึกแบบสบาย
ครึ่งชั่วโมงขึ้นไปอย่างเงี้ยควรจะนั่งปุ๊บเลื่อนก้นให้ชิดพนัก
หลังโค้งเลย อ๋อเหรอฮะ
แล้วหลังก็พิงไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็เหมือนเป็นการเหมือนทำให้หลังเราได้มีที่พนักแล้วก็กล้ามเนื้อหลังได้ทำงานใช่
โอ้รู้สึกมันสบายขึ้นเยอะนะ อ๋อเก้าอี้นี่ซื้อมาแล้วไม่ใช้เขาเลย
แล้วมันก็เป็นการ <laughs> ใช่ค่ะ
อ๋อนั่งเข้าไปให้ชิดเลย
ใช่ค่ะเลื่อนก้นให้ชิดพนักแล้วก็พิงหลังไปเลย
ครับ
ถ้าอย่างคนที่ต้องใช้คอมพิวเตอร์อยู่ก็เลื่อนเก้าอี้ให้เข้าใกล้คีย์บอร์ดอย่างงุ้มตัวขึ้นลงไปเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับครับ
เป็นเทคนิคง่ายๆค่ะ
ครับ คงจะมีเรื่องราวดีๆอีกเยอะเลย
ใช่ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมต้องการจะสอบถามเรื่องราวเนี่ยการปรึกษา การอะไรต่างๆเข้าไปที่เบอร์อะไรนะครับ
ค่ะโทรไปที่ 026777166 ได้เลยค่ะ
ครับ สถาบันปรับโครงสร้างร่างกายอริยะชั้น 2 Life Center อาคาร Q House ลุมพินีหัวถนนสาทร
ใช่ค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านแล้วก็เราดูแลตัวเองไว้ก่อนมันเป็นการป้องกัน
ค่ะ
แล้วก็ได้รับคำแนะนำดีๆแล้วเนี่ยบางทีเราก็จะไปนำไปใช้กับคนที่เรารัก
ค่ะ
กับคนที่รักเรา
ในครอบครัว
นะครับมากๆได้ด้วยวันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะครับคุณเพ็ญพิชากรแสนคำผู้อำนวยการสถาบันปรับโครงสร้างร่างกายอริยะสาขา Life Center และวันนี้ SKS Capsule Detox ที่สนับสนุนรายการก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านขอบคุณทุก SMS ขอบคุณทุก ข้อความนะครับที่สำคัญก็คือขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการเสมอมาแล้วมีโอกาสเชิญมาชมรายการเรียกว่ามาร่วมรายการอีกนะครับ
ค่ะยินดีค่ะ
นะครับเป็นเกียรติมากๆครับวันนี้ต้องขอบพระคุณมากครับนะครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
แล้วก็คุณผู้ชมครับติดตามรายการของเราต่อไปทุกวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ซึ่งทุกวันจะเปลี่ยนธีมนะครับวันจันทร์จะเป็นเรื่องหนึ่งศิลปวัฒนธรรมวันอังคารจะเป็น เรื่องของบันเทิงอย่างนี้เป็นต้นนะครับพอวันพุธจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งพฤหัสอาจจะไปเรื่องของการชิมอาหารที่โน่นนี่นั่นและวันศุกร์จะเป็นเรื่องของการไปเที่ยวโน่นนั่นนี่เลยโอ้โหสนุกกันทุกครั้งเลยเพราะอะไรครับเพราะว่าเราอะชีวิตผ่านมาถึงวันนี้แล้วเนี่ยเราไม่มีโอกาสที่เราจะไปมองเรื่องอะไรที่เครียดๆเราต้องการโฟกัสที่ความสุข พอความสุขใจเกิดขึ้นแล้วร่างกายเราก็จะดีถ้าร่างกายดีเราก็จะมี ลักษณะสำคัญอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถสร้างคุณประโยชน์ จากคุณลักษณะที่ดีเนี่ยสร้างคุณประโยชน์แล้วก็สร้างคุณค่าเพิ่มให้กับทั้งชีวิตเราและผู้คนรอบข้างได้วันนี้ CLUB วัยเก๋าขอเชิญชวนทุกท่านส่งภาพ ที่แสดงความรู้สึกว่าความรักมาร่วมรายการกับเราชื่อคอนเซปต์คือยิ่งกอดยิ่งใกล้ วิธีการร่วมกิจกรรมร่วมสร้างความรักความอบอุ่นในครอบครัวนะครับกับรายการคลับวัยเก๋าก็คือส่งภาพในกิจกรรมเดือนแห่งความรักเนี่ยด้วยการส่งภาพถ่ายการกอดของคุณกับคนที่คุณรักในครอบครัวนะครับอย่าไปกอดคนอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณปู่คุณหลานหรือคุณแม่กับคุณพ่อกับคุณลูกคำบรรยายใต้ภาพสั้นๆนะครับขอ4คำครับยิ่งกอดยิ่งใกล้ระยะเวลาดำเนินการภายในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ศกนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับคลับวัยเก๋าวันนี้ติดตามจาก CLUB วัยเก๋าทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ ไปกดไลค์กรุณาอย่ากดเกินกด1ไลค์นะครับ เกิดกด1ไลค์มันจะกลายเป็น unlike เลยนะครับอ้าวขอบพระคุณมากครับ วันนี้ลาไปพร้อมกันนะครับ ขอบพระคุณและสวัสดีครับ
ค่ะ